แฟนบอลบุรีรัมย์ตะโกนสุพรรณสุพรรณครับ
บรรยากาศ หลังเกมแม่นั่งดูครบ 90 นาที นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 จบเกมก็เดินไปขอบคุณแฟนสุพรรณ นะครับขอบคุณนักฟุตบอลทั้งสองทีมที่สร้างความสุขให้กับแฟนบอลในสนาม ก็ถือว่าเป็นเกมมิตรภาพและก็เกม 90 นาทีในบรรยากาศที่สูสี เกมออกมาแบบนี้บุรีรัมย์ก็เป็นนำในส่วนของตารางโตต้าไทยพรีเมียร์ลีกที่จะสิ้นสุดเกมในสุดสัปดาห์นี้ครับ เป็นมารยาทที่ดี ขวัญกำลังใจนักกีฬาที่พระท่านบรรหารศิลปอาชาพร้อมประธานสโมสรคุณวราวุฒิบอร์ดบริหารพระท่าน
แฟนบอลสุพรรณตะโกนเนวินครับ เปลี่ยนมาตะโกนบุรีรัมย์แล้วครับ
ถึงเกมหน้าในเลข2ของโตต้าไทยพรีเมียร์ลีก แฟนที่ น้อง น้ำเจ้าบ้านโดยคุณวราวุฒิศิลปอาชาพร้อมบอร์ดบริหารเดินไปขอบคุณ แฟนบอลซอกลาวแฟนบอลซอกลาวภาษาอีสานบอกเป็นแฟนบอลบ้านนอก นะครับแต่ว่าไปที่ไหนก็ต้องมีคนไทยได้เชียร์เดินไปขอบคุณครับที่นี่มีแต่มิตรภาพ
คู่ 12 ตะโกนสุพรรณสุพรรณ นักกีฬาสุพรรณกำลังเดินไปหากองเชียร์คู่12ครับ
นักกีฬา ที่บอก ไปทั่วประเทศ โดยเป็นผู้ที่มีแฟนบอลน้อยลงมากที่สุดในสนามสุพรรณบุรีเสริมนะครับ แล้วก็สุพรรณเป็นขอบคุณแฟนทีมงานด้วยครับ ที่วันนี้ถือว่ามากันเกือบทั้งคน ในจังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์สุพรรณ เจอครั้งแรกที่นี้นะครับ แล้วก็คาดหวังในการเกมต่อไปแล้วก็ ทีมงานที่เป็นตัวแทนของคนไทยที่ดีด้วย ดูไปมาบุรีรัมย์ ย่างที่จะให้แฟนฟุตบอลสุพรรณ แต่ยังสู้กันอย่างเต็มที่นะครับไปสร้างเกม 30 นาทีหลังอยู่กับผู้นำ สู้กันได้สมกับ ค่าตั๋วและก็แรงใจจากแฟนบอลทุกท่านที่เข้ามาค่าของท่านเข้ามาร่วมเชียร์ร่วมเชียร์วันนี้นะครับ ตัวของทีมงานของของ ช้างศึกไทยพีบีเอสนะครับก็เลยขอบคุณแฟนสุพรรณ นะครับที่เหนียวแน่นกับทีมมาโดยตลอด ในโอกาสของการพัฒนาสถานที่ไทยก้าวไปความเป็นมืออาชีพ ที่ทางจอ LED
บุรีรัมย์จะเงียบให้สุพรรณร้องเพลงก่อนนะครับ
ที่ของช้าง แล้วก็มีสปอนเซอร์หลายๆอย่างนะครับก็อยู่ที่จอ LED นะครับบริเวณขอบรั้วริมสนามคาดหวังถึงเกมหน้านะครับเกมไปเยือนใครจะเลือกที่จะไปเยือนที่เชียงรายก็ตามนะครับ แล้วก็ใครจะเป็นไปเป็นเจ้าบ้านอีกเกมในเกมหน้านะครับ ก็อยู่จนถึง จบเกมนะครับ เราท่านอาจารย์ศิลปะอาชาก็ขวัญกำลังใจของแฟนสุพรรณบุรี วันนี้เราแพ้ก็แพ้ด้วยกันวันที่ชนะก็ชนะด้วยกันครับวันนี้มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะและเสียงเพลงเพื่อขวัญกำลังใจเพื่อนักกีฬาจะก้าวเดินต่อไปสู่โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกขวัญกำลังใจจากแฟนบอลและก็ขวัญกำลังใจจากผู้นำของจังหวัดท่านผู้ว่าในสนามที่เชียงยงครบ90 นาทีวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
สุพรรณร้องจบแล้วครับ ต่อไปตาบุรีรัมย์ร้องครับ
หาความบังอะไรได้บ้าง ก็บอกให้อยู่ผมบอกให้แน่นอน
พ่อตายให้ปรบมือให้สุพรรณครับ
สุพรรณแฟนใจหลังประตู กับการ เสียสละในเรื่องของ ผ่านประตูเสียสละในเรื่องของเวลา เสียสละทุกอย่างครับเจ้าที่เขาทำเพื่อ ที่เรา ง่ายๆนั่นก็คือการเล่นของทีม ครับ และ ว่าเกมนี้เป็นเกมประวัติศาสตร์ที่ จะต้องจารึกไว้อีกเกมหนึ่งครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง5 บาทผ่านประตู ลงไปที่ 2 บาทเป็น5 บาท บุรีรัมย์5 บาทผ่านประตู เมื่อของตัวเอง ของเรียนแล้ว ตัวอื่นลงสนามแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับ5 บาท5ผ่านประตูของที่ระลึกที่แฟน